สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง อีกแล้วก็ อยู่ในเกม Poppy Playtime อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาแกล้ง Huggy เราทดสอบกับด่านที่เราจะเจอ Huggy อะไล่ ผมเพิ่งรู้มันใช้เทปซ้อนกันได้ ใช่ไหม เทปสีเขียวใช่ไหม เทปสีเขียว นี่ นี่ แล้วก็ ชึบชึบฮึบ นี่ เพียงเท่านี้ เราสามารถที่จะ ประตูก็ยังเปิด แล้วประตูหายไปด้วยประเด็น รู้คือมืออีกครั้ง ไง ใจจริง ก็ถ้าเห็นหน้าปกคลิปไปอย่างนั้นก็ ผม มันเป็นบั๊กของตัว Huggy ไม่ได้บั๊กของเกมนะตัว Huggy มันบั๊กเอง อือฮึ รู้แล้ว โอเค แล้วเปิด ประตู แล้ว เราเป็นผีเหรอ เอ๊ะ เหมือนเดิมอะ มีแค่มือเดียวอะทำไมมันมีมือเดียวอะ เงออยากมีสองมือแล้ว แล้วก็ต้องรีบๆไปนั่นแหละ ชึบ ฮึบ อันนี้ Huggy ต้องขอรีบๆไปได้ไหม กุญแจมา ก่อนจะไปไฮไฟหนึ่งที นี่เนี่ย นี่เนี่ยไฮไฟอีกครั้งหนึ่ง Huggy โอ้ ตัวอะไรนี่ลืมแล้ว ลืมจริง คิสซี่อะไรสักอย่าง พิกกี้พิงกี้อะไร กี้เหรอชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ย ตอนแรกๆผมก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค Huggy หายไปแล้ว ยืนแทนอย่างเงี้ย เฮ้ย มองกับ Huggy ด้วย สว่างมากเลย โอเค โอ้ ถ้าเราดึงอันนี้มันดึงได้มันจะไปไม่ได้อะ ต้องไปให้ได้แต่เราดึงได้โอเคไปเถอะ รู้สึกเหมือน Huggy มันจ้องตลอดเวลา ช่างเถอะ ในคลิปที่แล้วอ่ะ ผมย้อนกลับมาดูอ่ะโอ้ผมเพิ่งสังเกตทุกคน คอยดู แบบ โอ้โห อยู่ตรงนั้นก็ไม่บอก คอยดู เห็นไหม ฮึบ งั้น เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวขึ้นไป เอ๊ะ เอ๊ะ Huggy นี่เลยโอ้จิ้มสวยแล้วก็ปิดไปเลยอยู่ด้วยกันก่อนเด Huggy มันตามเราตลอดเวลาช่างเถอะ ชึบ บัด เกมดีจริงๆ chapter 2ไม่รู้ไปยังไงอะผมอะ เสียงแมวแมวก็แมวอบร้องเอง ไอ้ทำอะไรกับน้ำเงินฮะ น้ำเงิน กำลังยิงอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผม ตกไปพร้อมกับ Huggy จะเป็นยังไง ว้าวลื่นลื่นลื่น ทางนี้ จับอึ๊บ เคลื่อนไปไม่ได้ไปเถอะ ไปกันเถอะ แล้วไปไหน โอ้จะพาไปจุดที่เราจะเจอ Huggy ครั้งแรก นึกก่อนนะ โอ้ ชึบมาทางนี้ ไอ้ติด เอาโอ้ พออย่างเงิน เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ ผมไปติดกับ Huggy แล้วนี่ Huggy มันเดินออกมาจากเงามืด ผมไม่ถูก jump scare จะลองแบบ ไม่หนี ผมจะเข้าไป ดูซิว่าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงประตูปิดแล้วจะเป็นยังไง ถ้าภาพปกก็มันก็ ไปนั่นนี้แหละ ฮึบ ชึบ ฮึบโอเค โอ้ ครั้งนี้ไม่เจ็บนี่ไงกด โอ้ ไอ้นี่มันเปิดตาตลอดเวลาปะเนี่ย ผมเข้าใจทำแล้วเขา แบบ แล้วก็ลูกตาลูกตา ลูกตา ลูกตาเนี่ยลูกตาเนี่ยลูกตาลูกตาลูกตา ลูกตาเต็มไปหมดเลย เขา คิดผมเข้าใจนะเขาคิดยังไงแต่ว่าอันนี้ พอมันมีดวงตารู้สึกหลอนน่ะ รู้สึกผมว่าใช่ว่าครั้งนี้มันจะงับแต่ไหมโอ้ ยัก ไม่ งับเจ็ตแพ็คอะ เมื่อกี้ทำไมมัน นี่เด็นี่เด็ ไอต่อเนี่ยแคทบีเข้าไปไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าใช้ลบยังไง ต้องมีสักอย่างสิ แคทบีมาถึงตรงนั้น งั้นแล้วจะตัดไปแล้วกัน ตอนนี้แคทบีใกล้ถึงแล้ว ชิบ ชิบโอเค มาเปิดประตู โอเค ลอง มันถูกบีบอยู่ดี ถูกบีบอยู่ดี เฮ้ย โอเคไปแล้วก็ได้ ไป let's go ผมเก็บว่าตรงนี้มี Huggy นะเนี่ย ฮัลโหลมอน ฮึบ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 ไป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  ทำทางได้อยู่นะ จำได้หมดเปล่าก็ไม่รู้ Huggy ที่คอยไล่เราอะ ขึ้นมา ลองตรงไปตรงไปแล้ว เอาย่อลงสินะ ไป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  ทางนี้ขวาซ้ายขวา เอาลืม Huggy Huggy ไปไปไป let's go let's go let's go ไปไปไปเร็วเร็ว ฮึบฮึบ Huggy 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 โอเค ร่วงไปกับ Huggy จะเป็นยังไง ฮะ อ้าว Huggy เฮ้ย เขาดอนซุส วะ Huggy เป็นไงบ้าง พี่อะไร ไม่รู้ แต่เพียงแค่ว่า กลับไปอีกครั้งไงทำไงอ่ะ กลับไปอีกครั้งโอเค ยักไม่ save มา save ตรงนู้นน่ะ อย่างที่สองเลย เออ ให้มือมาสั่นอย่างนั้นน่ะ จึงมือมันดึงยากเอ๊ะ เนี่ยแค่นี้ ได้ไหม อุ๊บโอเค พ่อโดดลงตรงนี้ได้ พร้อม โอเค ฮะ Huggy ยังไง โอ้ อ้าวติดอีกแล้ว ลองครั้งนี้ก็ขอลอง ให้ Huggy ดู เอาสเกเชิญ ไม่กลัว โอเค เราได้จะทำคือแกล้ง Huggy แต่แกล้ง Huggy ให้ Huggy กระเด็น ให้แบบปิวอ่ะ ไอคลิปที่แล้วไม่ปิวอ่ะ เข้าใจไหมมันไม่ปิว อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปละ หนึ่งตัว <laughs> ให้ Huggy ปิวก่อนเถอะ โอ้ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากเลยด้วยซ้ำ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ โอเค จะได้แล้วล่ะกับ Huggy ฮัลโหลมอน โอ้ เฮ้ยกระเด็นเลย จุ๊บกับ Huggy สิ จุ๊บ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  อ้าวมาทางนี้ก็มาทางนี้สิ เดินกลับมาอีก เอ้ยเก่งเลย Huggy ไปแล้วนะ มาได้ไหมนี่มาได้ไหม เอาพุชได้ ได้เฉย โอเค ครั้งนี้จะ เรียกว่า ครั้งนี้ เรียกอะไรอะ เอาจริงแล้ว Let's go. อือฮึ อือฮึ อือ เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้มันติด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  ลงไปสิ สไลด์ลงไปด้วยความเร็ว ฮะฮะฮะขึ้นขึ้นแล้วเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวตรงไปเรื่อยๆ ตรงไป ย่อลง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 ขวา โอ้ขวาอีกครั้งซ้าย โอ้ย Huggy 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 ไปแล้ว Huggy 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 ที่หายตรงนั้น เลยเอ้า ตกไปด้วยแล้วกันเอ้าตกไม่ได้โอเค ไปเจอกับป๊อปปี้แล้วกัน <sighs> โอเค มาถึงแล้ว หน้าป๊อปปี้ เสียงเพลงก็ ถ้าทุกคนได้ยินก็ ทุกคนไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วย แต่ถ้าทุกคนได้ยินก็เอาให้ดีเถอะ นี่น่าจะมีเสียงเพลง เนี่ยไอ้ตู้ chapter 2เนี่ย ดันได้ไหมดันไม่ได้ ไง ดูแต่ตอนนี้ มันก็เสียใจอะวักกี้อะ เปิด ป๊อปปี้ น่ารักเชียว หลับตาน่ารักอยู่นะ เราไปจุดสีแดงๆเหรอ เนี่ยนี่เนี่ยจุดสีแดงตรงเนี้ยเนี่ย มันจะต้องเปิด หลังตู้เลย โอ้ มันก็โดน โอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ